สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตพนักงานออฟฟิศมึนๆ กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ไปทำงานพร้อมกันค่ะ มาถึงก็สแกนหน้าเข้าก่อนเลย จากนั้นวัดอุณหภูมิ แล้วก็มาตอกบัตรนะคะ เช้านี้เราก็มาแต่เช้าเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าต้องรีบมาเคลียร์งาน เอากระเป๋าวาง เปิดคอม แล้วก็เอากระเป๋าเก็บ แล้วก็มารีบเคลียร์งานกันค่ะ ช่วงนี้งานเยอะมาก ปวดหัวสุดๆเลย วันเครียดๆแบบนี้ไปหาตัวช่วยมาทำให้สดชื่นกันดีกว่าค่ะ โอ้โห แดดแรงมาก วันนี้เรามาที่ villamarket สาขาใกล้ออฟฟิศนะคะ มาตามหาเครื่องดื่มที่สดชื่นกัน และน้องคนนั้นก็คือ YAYEnergyDrink ค่ะ น้องเป็นเครื่องดื่มรสชาติหวานแต่ไม่มีน้ำตาลนะ ซ่าสดชื่น นอกจากนี้ยังมีกลิ่นหอมลิ้นจี่ด้วย YAYEnergyDrink ตัวนี้นะคะเหมาะกับคนรักสุขภาพมาก เพราะว่าเขาเลือกใช้คาเฟอีนธรรมชาติจากกัวรานาผลไม้จากบราซิล ที่เขาว่ากันว่าให้คาเฟอีนสูงกว่ากาแฟอีกนะ นอกจากนี้น้ำตาลยังศูนย์เปอร์เซ็นต์ดีต่อสุขภาพแน่นอน แล้วก็มีวิตามิน บี หก แล้วก็ บี สิบสอง ด้วยนะ มาถึงออฟฟิศเราก็เอาน้องแช่ตู้เย็นนะคะ จากนั้นก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยวกินกันและที่ขาดไม่ได้ก็คือ YAYEnergyDrink มากินโชว์ซะเลย เปิดกระป๋อง แล้วก็ดื่มเลย เฮ้ยกินกี่ครั้งก็ชอบมากเลยค่ะ ประทับใจสุดๆ ทั้งซ่าทั้งสดชื่น แล้วก็มีกลิ่นหอมลิ้นจี่ด้วยนะ ยิ่งกินคู่กับก๋วยเตี๋ยวทำงานมาเหนื่อยๆกินแบบเนี้ย ฟินสุดๆเลย จากนั้นก็มาทำงานต่อค่ะ แต่ยังทำไม่ถึงไหนก็ต้องรีบไปไปรษณีย์นะคะ และระหว่างที่ส่งไปรษณีย์ฝนก็ดันตกซะได้ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนมากยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะ พอถึงออฟฟิศนะคะ เหนื่อยมาก ขอกิน YAYEnergyDrink อีกสักกระป๋องก็แล้วกัน อันนี้กินได้นะคะ เพราะว่าน้องศูนย์แคลไม่อ้วนแน่นอน อันนี้เราเอามาสองกระป๋องนะคะ เอามาฝากพี่ที่นั่งข้างๆด้วย แล้วก็ชวนกันชิงสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ foodland หรือว่า villamarket หรือว่าจะสั่งซื้อทาง Line Official at YAYEnergyDrink ราคากระป๋องละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ยังไงก็ฝาก Let's YAYToday พร้อมเคียงข้างพิชิตทุกภารกิจ ให้ทุกวันเป็นวันแห่งชัยชนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ จบ